วันนี้มาทดสอบ Maximum Torque ของ MASARU SCDI 155 รุ่นใหม่ Multi Power Turbo นะครับ 230 นิวตันแรงบิดของจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ผมมีด้ามปอนอยู่พอดีเลยนะ ก็เป็น 230 นิวตันครับ วันนี้ก็ใช้กับลูกบล็อกขนาดเบอร์ 30 นะ ก็เดี๋ยวขอเวลานะครับทำการขันแน่นแป๊บหนึ่งนะ มันอาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะ ผมจะทำให้พี่ๆดู 2 ซ้ำนะครับ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้ว่าตัวเครื่องมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่า สามารถใช้งานถอดขันจริงได้หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้เป็น MASARU SCDI 155 ครับ เป็นไขควงกระแทกไฟโดนัทสวยๆเลย แรงบิด 230 นิวตันมาพร้อมกับมอเตอร์ brushless ขดลวดทองแดงแท้นะครับ การใช้งานแบ่งเป็น 2 ระบบเป็น C Mode แล้วก็การช่วยขันทั่วไปปรับได้ 4 ระดับนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ Multi Power Turbo นะ สามารถใช้กับเครื่องมืออื่นๆของโอซุกะได้ครับ เพราะว่าเป็นขั้วแบตเตอรี่แบบเดียวกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันนะครับว่าตัวนี้นะขันออก 230 นิวตันเอาไหวหรือเปล่า พี่ๆสามารถดูต่อกันได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อนะ แล้วก็ถ้าดูกันจนจบแล้วนะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนเลยนะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ